ค่ะก็ว่าราชการจังหวัดสงขลานะคะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานนะคะคือท่านรองสุรพลธนอำพลนะคะซึ่งท่านก็จะเดินทางมาถึงในบริเวณงาน เวลา 11 นาฬิกา ที่ตลาดน้ำคลองแหแห่งนี้ค่ะ การมาร่วมกิจกรรมกับเดินทางมาถึงแล้วเนี่ยนะคะเราจะต้องอย่างไรบ้างนะคะ
กรมการพัฒนาชุมชนก็ได้สนับสนุนงบประมาณมาเป็น
ผู้นำชุมชนน้ำเพลินตาสมิลาเพลินคือด่านนอก ด้านการพัฒนา
การตัดริบบิ้นนะคะเพื่อเปิดป้ายนะคะหมู่บ้านOTOPอย่างเป็นทางการนะคะลำดับต่อไปนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านประธานประเทศนะคะก็ได้รับโล่รางวัลมา
พวกที่สามจังหวัดนี่สั่งซื้อกันเต็มเลย ไปเท่านั้นเองสองอย่าง
รองสุรพลธนอำพลนะคะท่านก็กำลังเยี่ยมชมนะคะการสาธิต
อ๋อนี่ไม้ นี่แบบ
กระบวนการ
อ๋อที่ประดิษฐ์ขึ้นเอง เหรอมันใหม่ๆเพราะว่าเราหยุดอยู่กับที่ไม่ได้นะเราต้องพัฒนาเด็กก็ทำได้
อื่นๆนะคะเป็นภาคีในการพัฒนาที่เกี่ยวข้อง
กว่าร้อยละ 90 ทำกรงนกเขาเป็นอาชีพ มีลูกค้าทั้งชาวไทยและต่างประเทศ
ตอนนี้ปัญหาเมื่อกี้
ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งนะครับของรัฐบาลที่ ต้องการที่จะให้มีการเพิ่มช่องทางในการตลาดนั่นก็หมายถึงว่า ได้มีการคัดเลือกหมู่บ้านOTOPเพื่อการท่องเที่ยวประการแรกก็คือ 1 ยึดหมู่บ้านที่มีผลิตภัณฑ์ชุมชนที่โดดเด่นนะครับ ประการที่ 2 ก็ได้คำนึงถึง สถานที่นะครับซึ่งเป็นสถานที่การท่องเที่ยวนะครับประการที่ 3 ก็คำนึงถึงวิถีชีวิตของชุมชนนะครับประการที่ 4 ก็คือ ยึดในเรื่องของการบริหารจัดการหมู่บ้านนะครับแล้วซึ่งเป็นหมู่บ้านที่มีความเข้มแข็ง ที่ได้คิดคัดเลือกหมู่บ้านนี้ก็เนื่องจากว่าเป็นหมู่บ้านที่มีความโดดเด่นในเรื่องของผลิตภัณฑ์นั่นก็คือมีกลุ่มจักสานกรงนกเขานะครับซึ่งเราได้มีการผลิตกันอย่างจริงจังต่อเนื่องเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ให้กับชุมชนคลองแหนะครับจากกรงนกมาสู่เป็น โคมไฟนะครับแล้วก็เป็นของที่ระลึกด้วยนะครับสถานที่ท่องเที่ยวเรามีตลาด น้ำคลองแหนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่โดดเด่นมีผู้ชม ผู้คนมาท่องเที่ยวมากมายด้วยกันนะครับ
กิจกรรมนะคะผนวกร่วมกับ